สวัสดีค่ะ พบกับครูดาวาไรตี้ คุณครูสุรีคำงามเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ครูดาขอนำเสนอนะการบันทึกภาพการซ่อมรถจักรยานของมิสเตอร์ทอมนะคะลูกค้า backpack โฮมสเตย์ของเพื่อนครูเป๊ปนะคะ อย่างเรามีบริการจักรยานฟรีค่ะหนึ่งคันนะคะใครลูกค้าใครต้องนี่ก็หมุนเวียนเปลี่ยนคิวกันนะเอาไปขี่ไปธุระอะไรในเมืองนะคะนี่เมื่อคืนเธอยืมไปแล้วก็ยางแตกนะคะ เช้านี้นะเราก็แนะนำให้จูงจักรยานไปร้านซ่อมใกล้ๆนี่เธอก็ไม่ไปเธอบอกว่าเธอจะซ่อมเองนะคะ เธอจะซ่อมเองแล้วก็แบบว่าแบบซ่อมเองแบบถอดล้อเอายางในไปตัวอย่างยางในไปซื้อแล้วก็ถอดล้ออย่างเงี้ยนะแล้วก็เอามาใส่ตอนนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ สูบลมใส่ยางในสูบลมเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ขั้นตอนการประกอบล้อรถจักรยานเข้าสู่สภาวะปกตินะคะลองดูว่าจะเรียบร้อยไหมนะคะ ตอนนี้เธอก็กำลังจะดูว่าครูดาก็จะรอดูว่าน็อตจะเหลือไหมนะคะ ช่างน็อตเหลือไหมนะเราจะส่องอ้ายทอมไปเรื่อยๆนะ Mr. Lee, evening I go home.
Oh, Shanghai.
Go with me. Go back, go back.
ถามว่าไปเชียงใหม่กัน
Go back, no คนห้องอย่างนอน
Not sleep นะครับ
Go. Go with my brother and come back here. เออ no นอนไม่นอนไม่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 นอนเออ
โอ้เย็นหมดอีกแล้วกู
เที่ยวเที่ยวเออไปได้เออ Go 4 p.m.
You
Same same yesterday. Close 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 restaurant. Okay. I will you see. อ่ะลำไยอะไรเป็น
โอ้โหลำไย
ฮะ
โอ้โห
โลแกนโลแกน garden โลแกน garden เออ My brother home. My home ไม่มี
And your
nowhere. My home at เชียงใหม่
yeah, your home is Chiang Mai.
ไปไหมเชียงใหม่ไปไหม
Your home is Chiang Mai. Your
Rent my car. I can do all around. จะได้ตุ่มไปแต่ว่า
ไป ไปก่อน
ไปไป
Would you like to go with us? Would you like to go with us this evening?
ไป ไหม
Would you like to go with us?
Ah, go with us.
เออ
Ah,
one two three
But not stay,
okay. Last night.
เออ
but not stay tonight. But not stay tonight. Go back.
คือไปกลับ
Ah, okay.
เออ go back
<laughs> Last night.
เออ
Okay. <laughs> I understand. I understand. Go with us.
ไอ้ทอมกำลังประกอบ
Where we go? Where we go?
ล้อรถถีบนะซึ่งยางแตกนะเธอเอาไปทำแตกเมื่อคืนแล้วเธอก็ไม่ยอมเอาไปซ่อมที่ร้านนะเธอไปซื้อยางในมาใหม่มาเปลี่ยนนะตอนนี้กำลังประกอบล้อรถเข้าที่เก่าที่เดิมนะครูดากำลังดูว่าน็อตจะเหลือไหม <laughs> นะ
เข้ามึงสบายเสียงสบายตัวเสียง ปัญหาไปฟาเลอยู่ไหน
ฮะ
ผมบอกว่า60 กิโลจากนี้ไปนุ่มนุ่มนึงจะได้เข้าแหละ โอเค
ยังเอาวิดีโอนี้แล้วกัน <laughs> ฉันจะ มาอธิบายวิดีโอเป็นระยะ
วิดีโอนั่นกู Is it okay?
Oh,
Okay.
okay.
My brother, are you serious?
You can
What?
Are you serious?
Yeah, what?
May I take a shower now?
Yeah?
I will take a shower. You can make yourself.
อ๋อเขายังไม่ เปิด
You can make this yourself. I will take a shower.
ไหน
Yeah.
เห็นอะไร
Go.
เห็นอะไรที่นั่นไม่ไปI visit my
เบาๆเบา
brother, visit my brother and I will
Ah, your brother house.
see garden.
Ah, garden.
Long hair,
Ah,
long hair garden.
ah, and we go to your brother home. Ah, and we thank you.
Same mountain.
Oh, good.
เอาละใกล้สำเร็จแล้วทุกคน ใช้เวลาอยู่ 6 นาทีนี่ <laughs> นะ 6 minutes near finish near finish นะ is นะ ตอนนี้ได้ 6 นาทีกับการเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะ ใส่ยางในสูบลมแล้วก็ใส่ล้อนะ เดี๋ยวครูดาจะทำ <laughs> ไปเปิดแก๊สใส่หม้อนึ่งข้าวเหนียวนะคะ มันใส่เป๊บเดี๋ยวมันต้องถ่ายเป็นวิดีโอไง เอาวิดีโอไอ้ทอมนี่แล้วกัน หนึ่งเซตกับละไปหันละกับนี่เนี่ย เนี่ยต้องล่างขั้นตอนล่างเข้าเอาใส่หวดอีก
เออมึงต้องไปวิดีโอดีเอแล้วข้างล่างเข้าขี้เปิดมึงเข้าขี้เปิดมันต้องแล้ว
ฮะ โอ้
ไอ้จ้า มึงก็ เนี่ยไปเลยบอกล่างเข้าเนี่ยมันจะเป็น
บ่ใช่กูจะถ่ายยาวเลยไง กูจะได้ไม่ต้องยุดอีกอะ ล่างเข้าใส่หัวแล้วแล้วเลยหลังจากนั้นก็ล่าไว้ละเปิดกล้องล่าไว้บ่ได้น่ะ เอาจนมันเข้าซุก จะไล่ยาวๆเลยน่ะ เปิดกล้องทิ้งไว้ละเดี๋ยวจะแน่เอานี่จบกัน กำลังได้7 นาทียังมาถึง8 8 9 10ประมาณ15 นาที <laughs> น็อตไม่เหลืออีก โอเค ตอนนี้ถ่ายไอ้ทอมไปนะ เดี๋ยวครูดาก็เหลือ ภารกิจครูดาช่วยครูเป๊ปวันนี้ก็เหลือปอกแตงโมนะ เดี๋ยวตอนนี้แช่แตงโมใส่ตู้เย็นเป็นลูกๆไว้ให้มันเย็น แล้วก็สัก10 โมงจะปอกแตงโมนะหลังจากวิดีโอไอ้ทอมเสร็จแล้วครูดาก็จะไปนึ่งข้าวเหนียวนะที่แช่ไว้เมื่อวาน2 วันนะคะนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็จะเอามาทำข้าวหมากนะคะไว้ทานสงกรานต์นะคะ
มาเที่ยวเถอะ ร้านอาหารงานแรกงานน้อยพอมึง
เนาะ จกเจ๊กอีก
เสร็จแล้ว
งานบริการ
จะมานั่งอู้แอ้อย่างมึงนี่บ่ได้นะ งาน
นั่นแหละ ฉันก็ต้องทำอย่างเดียวในงานอดิเรก มันไม่ใช่งานประจำ
พอละ น้ำแข็งจุกได้เหรอ เดี๋ยวรอเปิด เดี๋ยว 10 โมงปั๊บมึงเปิดประตูเลย นะ ขนาดมึงจะนึ่งข้าวตั้งแต่เจ๊ายังบ่ได้นึ่งข้าวกำเดียว อ้าว
ใจเย็นนี่
อ๋อ มันได้กิน
มันได้กินวะ ใจเย็นเย็น
ต้องอ้อมบ้านมาอยู่ต่อไป ถ้ามึงเป็นไทยนี่นะ
โอ้ เอาหลังสงกรานต์ก่อนกะ จะว่ากัน กูต้องดูก่อนว่ามันทำอย่างไรมันได้ช่วงนี้นะ
เข่งโซ่เข่งติ๊กๆ เลยพูดโทษนะ
จ้ะ อันนี้ล่ะ
เดี๋ยวนะ ถ้าปี้ไปเช็คเอาท์นะ มึงเอาตังค์เปิ้น 100 เลยนะ ครับ
ตรงไหน
เดี๋ยวก่อน กูฟังกูจุดจ้องกัน ถ้าเปิ้นมาเช็คเอาท์นะ ผู้หญิงเนี่ยเอาตังค์เปิ้น
อ๋อ
100 เดี๋ยวเอา
ไปนอนเลย
เออ มันดำๆ นี่
โอ้ ขี้ตี๋นไอ้นี่กะย่ำนี่ ย่ำแบบน้ำมัน ขาตั้ง ปล่อยไอ้ทอมซ่อมรถให้เสร็จนะคะ ตอนนี้ร้านเราจะเปิดคือ 10 โมงนะคะ แต่ตอนนี้พร้อมทุกอย่างแล้วนะ แต่ว่าลูกค้าโฮมสเตย์เปิ้นจะทานข้าวนี่ เราก็เปิดเป็นพิเศษนะ แต่ว่าหน้าร้านยังไม่เปิดนะคะ นะ ประตูกับหน้าประตู ประตูร้านกับหน้าถังที่ปิดนะ ยังไม่เปิดนะคะ 10 โมงนะ 10 โมงตรงเราก็จะเปิดนะคะ แล้วบางทีลูกค้าก็ที่ครูดามานั่งนี่ ลูกค้าก็ประมาณเปิดร้านบางทีก็มาเลยนะ 5 นาที 10 นาทีเขาก็มาละ บางที่เขามาทานข้าวเช้าอะนะคะ แต่มากินขนมจีนบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยนะคะ ครูดาก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะครูเป๊บอกว่าโอ้ถ้าครูดาจะนะต้องเรียนรู้อีกเยอะค่ะนะ เรียนรู้อีกเยอะนะไม่รู้ว่าครูดาจะได้มาช่วยยังไงเนี่ยนะคะคือตอนนี้ <laughs> สรุปแล้วครูดายังช้ามากนะยังบ่ทันใจเธอนะคะ ครูดายังเรียนรู้ช้ามากนะคะ เพราะว่า เขาบอกว่าถ้ามาทำอย่างนี้ห้ามมาติดวิดีโอติดถ่ายนั่นถ่ายนี่ไม่ได้นะโอ้นะสงสัยครูดา คงคือมาว่าเว็บนะเป็นเพื่อนนะสงสัยแกบอกว่าโอ้ถ้าครูดามาอย่างนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้นะ นะ ถ้าจะทำต้องทำให้จริงจังอย่างเงี้ยนะ <laughs> สงสัยจะไม่ได้วะนะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเขาก็ต้องจ้างน้องที่มาช่วยทุกวันอีกนะคะ นะ น้องที่เขาจ้างนี่ก็คือมาช่วยนะระหว่าง9โมงเนี่ย9โมงถึง4โมงนะคะ9โมงถึง4โมงมาช่วยอย่างเงี้ยเช็ดโต๊ะนะ มาเตรียมเกี่ยวกับห้องอาหารนะคะคือนะทำความสะอาดพื้นโต๊ะอย่างเงี้ยเตรียม เติมน้ำเติมน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วยเอา ผักเอาอะไรมาลงอย่างเงี้ยนะคะนะถ้าน้องที่เขาจ้างเนาะ อย่างเงี้ย แต่ถ้าครูดาจะมาทำจริงๆจังๆเนี่ยก็ น้องเขาก็จะไม่จ้างงี้ไงแต่ถ้าครูดาอย่างเงี้ยนะต้องจ้างต่อ <laughs> แกบอกอย่างนี้นะโอ้นะมันงานจุกจิกมากนะคะงานจุกจิกมากๆนะคะเนี่ยทุกวันนี้ครูดาช่วยแค่ หั่นผักเตรียมผักนี่ก็ยังงงๆอยู่ <laughs> นะ แล้วแกบอกว่าโอ้ถ้าจะมาห่วงถ่ายคลิปถ่ายแล้วนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้นะ นะ เขาต้องจ้างน้องเขาต่อนะถ้าครูดาจะมาอยู่เป็นเพื่อนแบบนี้แล้วไม่ได้เกี่ยวกับว่าทำร้านอาหารจริงจังอะนะนะครูดาก็บอกเดี๋ยวหลังสงกรานต์ค่อยว่ากันอีกที <laughs> นะว่าครูดาจะเอายังไงนะคะ ถ้ามาช่วยจริงจังก็คือเนี่ยนะ ครูดาจะมาเล่นๆอย่างนี้ไม่ได้นะถ่ายคลิปถ่ายรีวถ่าย ช็อตอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> มันใจร้อนมากเลยอะนะเนี่ยเมื่อกี้นะ ตอนนี้กำลังว่าจะนึ่งข้าวนะยังไม่ได้นึ่งนะบอกโอ้ป่านนี้มึงยังมานึ่งข้าวอันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคือต้องทำทันทีอ่ะเหมือนครูดาบอกว่าตัวเองก็ใจร้อนเนาะ นะกับคนอื่นครูดาว่าโอ้ต้องรีบทำทันทีแต่พอมากับเพื่อนครูดานี่ครูดาต้องรีบทำทันทีรีบทำให้เร็วที่สุดอีก <laughs> นะยิ่งกว่าครูดาอีกนะเขาเป๊ะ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 นะคะ นะ แต่ว่าครูดาบอกว่าเดี๋ยวนึ่งข้าวนะเดี๋ยวครูดาขอไปถ่ายวิดีโอ นะขอถ่ายเป็นเซตวิดีโอการทำข้าวหมากนะการนึ่งข้าวเหนียวเพื่อทำข้าวหมากเงี้ยนะ ขั้นตอนการนึ่งข้าวเหนียวเนี่ยครูดาอยากจะถ่ายเป็นวิดีโอเงี้ยนะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจบวิดีโอของทอมซ่อมรถเสร็จครูดาก็จะไปถ่ายวิดีโอนะนึ่งข้าวเหนียวเตรียมทำข้าวหมากก็คือตั้งแต่ล้างข้าวไง ตั้งแต่ล้างข้าวเอาข้าว ตั้งแต่ เอาน้ำใส่ หม้อนึ่งเอาไปใส่เตาแก๊สเนาะหม้อนึ่งเตาแก๊สล้างข้าวเอาข้าวใส่หวดเอาข้าวใส่หวดเอาข้าวมาใส่หม้อนึ่งปิดฝาจน แล้วก็จนข้าวมันขึ้นควันสุกเห็นไหมแล้วก็เอาข้าวมาใส่ไอ้นั่นเห็นไหมใส่กระด้งเห็นไหมเอาข้าวมาใส่กระด้งนะแล้วก็ คนให้มันเย็นหลังจากนั้นครูดาต้องเอาข้าวที่นึ่งนี่นะ ไปล้างน้ำอีกเห็นไหมนอกจากล้างข้าวเปลือกข้าวสารดิบแล้วต้องไปล้างข้าวที่นึ่งอีกนะคะเอายางออกให้หมดอีกนะแต่ขั้นตอนนี้ครูดาคงทำไม่นานเพราะว่าครูดาล้างข้าวดิบดีมากๆนะแป้งแทบจะไม่ติดละเงี้ยนะ ต้องล้าง ยางข้าวนึ่งให้หมดไม่งั้น ข้าวหมากมันจะเปรี้ยวนี่เห็นไหม อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่การทำข้าวนะตัวยีสต์เนี่ยมันเหมือนกันอย่างเงี้ยนะ โอเคนะ บอกว่า10 โมง10 โมงไปเปิดประตูบ้าน นะช่วงนี้ครูดายังอยู่นะ แต่ลูกค้านั่งทานข้าวแล้วลูกค้าของโฮมสเตย์นะ เขาอยากกินขนมจีน ตอนนี้เพื่อนครูดาขึ้นไปอาบน้ำแล้วค่ะ วันนี้แกบอกโอ้นะสายวันนี้สาย ครูดาก็ช่วยได้บ้างนิดหน่อยนะคะ ส่วนของทำขนมจีนนี่ยังช่วยไม่ได้นะคะทำไม่เป็นนะคะนอกจากทำผักชีต้นหอม <laughs> นะเมื่อกี้มันบอกว่ามึงมาดูกันลวกถั่วงอกนะครูดาก็ไม่ได้ไป ลวกผัก ถูพื้นเช็ดพื้นถูพื้นครูดาก็ยังทำไม่เป็นเลยทำไม่ถูกนะคะ บอกไม่ได้ต้องหัดต้องหัด <laughs> มันบอกต้องหัดนะ กวาดบ้านถูพื้นนะ เดี๋ยวเย็นนี้ว่าจะไปบ้านพี่ชายนะคะ ตอนนี้รอ มีการทดสอบโซ่ด้วยนะ ว้าว ใส่ล้อรถบรรจุ ยางรถเรียบร้อยไม่มีน็อตเหลือ
Gut.
<laughs> นี่ เช็คเบรก เช็คเบรกเช็ค เขาเป็นช่างนะอยู่ฝรั่งเศส คะ อ๋อ
No, scan here.
อ๋อสแกนนู่นนู่นนู่นข้างใน
Scan here. Okay.
ว้าว yes ไม่มีเพิ่มนะ โอเค49อร่อยอิ่มอร่อยไม่อั้นไปแล้วใช่ไหม เพราะว่าเวลาแช่เย็นนะ โอเคเนาะโอเค 49โอเคเนาะ โอเคค่ะ Yes. อ้าวไปแล้ว <laughs> มีไหน จะถ่าย ไหนล่ะ I finish for you อ่ะวิดีโอนะทุกคนเสร็จแล้วนะนี่เธอเตรียมไป test แล้วนะคะเอารถออกไปไว้นอกบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเธอจะไปทดลองการ นะ ไปทดลอง ขี่นะทดลองเบรกทดลองอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนะคลิปของการซ่อมรถจักรยานของมิสเตอร์ทอมนะเรียบร้อย โอเคไหมอ๋อ โอเค
Thanks.
ไปละเธอ Open ไปแล้วนะเอานี่อันนี้เธอจะไปทดสอบ จักรยานนะคะ ยัง test ยังขันน็อตอะไรไม่รู้นะคะ โอเคนะ น่าจะเป็นการซ่อมรถที่ประสบความสำเร็จนะคะเหลือแต่เธอเช็คเบรกกับขาตั้งรถนะคะก็จะเรียบร้อยนะคะ โอเค21 นาทีกับคลิปวิดีโอของการซ่อมรถของมิสเตอร์ทอมที่ เป็นลูกค้าของ Backpack Homestay ของเพื่อนครูเป๊ปของครูดานะคะที่จังหวัดเชียงราย น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้กับความสำเร็จของการซ่อมรถของมิสเตอร์ทอมนะคะเราอยู่กันแบบสบายๆกันเองกันเองอยู่กันแบบพี่แบบน้องโฮมสเตย์พี่น้องนะคะนะทุกคนคือเพื่อนกันนะคะนี่น่ารักมากนะคะ โอเคขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ